พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอนนะจ๊ะเนาะวันนี้ถึงเวลาแล้วพี่น้องต้องงัดออมสินจ้ะงัดออมสินแพรว่าแพรว่าหยอดใบจ่ายค่าไฟจ้ะหยอดบ่นานเด้จ้ะหยอดบางวันที่สามสิบจ้ะสามสิบที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดบ่แม่นหยอดหยอดประมาณสิบมื้อแหละพี่น้องประมาณนี้ล่ะจ้ะมาเบิ่งกันเลยจ้ะว่าสิได้จักบาทนะจ๊ะเนาะเอาเจ๊ฝนหอบออกมาดูมาเปิดเบิ่งกันเลยจ้ะว่าสิได้เท่าไหร่อันอันนี้น่ะคือสิเอาไปจ่ายค่าไฟเด้อพี่น้องเด้อหยอดจ่ายค่าไฟเอาลงมานี่ลงมานี่เก็บลงมาอันหยอดอันนี้คือไปจ่ายค่าไฟจ้ะพี่น้องจ๋าเงินจำนวนนี้แพรว่าสิเอาไปจ่ายค่าไฟจ้ะค่าไฟเพราะว่าบ่อันเว้าง่ายซะพี่น้องเจ้าของยอมอดซะก็ได้งัดเอาไปจ่ายออมสินเอานับพับพับใส่อันนี้บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าอันอันนี้เด้บ่แม่นว่านับแล้วแล้วเอาใส่เอาออกบ่แม่นจ้ะพี่น้องจ๋าคือแล้วได้แล้วแพรวาก็สิไปจ่ายค่านั่นจ้ะสิอันนี้คือหยอดไปจ่ายค่าไฟหยอดไปจ่ายค่าไฟโดยตรงเลยเลี้ยงใส่ได้หลายเออเอาด้วยครับเอาไปใส่ค่าด้วยว่าสิได้หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะแค่กระปุกออมสินประมาณจักสิบมื้อเดี๋ยวแพรว่าหยอดจ้ะบ่ถึงหรอกประมาณนี่แหละประมาณนี้เอาสิบมื้อเดี๋ยวแพรว่าบ่ได้นับจ้ะเพราะว่าหยอดไปจ่ายค่าอันนั้นไปให้ค่าไฟจ้ะพี่น้องบางเทื่อคันมันเฮามีหลายเฮาก็หยอดหลายจังซี้นะมานับมาถ้าเบิ่งว่าสิได้จักพันนะพี่น้องเนาะแม่เสร็จเอาเรียงกันเลยแบงค์ร้อยแล้วก็สินับเองกล้องก็บ่ชัดมันจักอิหยังนับเบิ่ง
สิบหก
นับเบิ่งดีๆมับใส่ที่เดี๋ยวมันนี่มาข้อยสินับเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอามาถือกล้องข้อยเอา มาฮะถือกล้องข้อยถือลงไว้ลงนี่พี่น้องเบิ่งนำกันนี่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อว่าได้หลายปานใดนั่นจ้ะเนาะเพราะว่าอันอันนี้คือหยอดไว้สำหรับใบจ่ายค่าไฟจ้ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอันนี้พันหกเนาะพี่น้องเนาะให้จักพันหนึ่งสองสามสี่เป็นห้าพันหกห้าพันหกร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่น้องจ๋าทั้งหมดอ่ะห้าพันหกร้อยห้าพันหกร้อยห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้สี่พันอันนี้สิบหก ห้าพัน หกร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่น้องจ้ะทั้งหมดเนาะ แพรวาก็เสียไปจ่ายค่าไฟจ้ะค่าไฟสามพันแปดจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ก็สามพันแปด ที่เหลือก็เก็บไว้ใช้จ่ายเนาะจ้ะในบ้านในเรือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพื่อ มันก็บ่ได้ แนวมันก็ตามพี่น้องรู้เลยพี่น้องจ๋าเพราะว่า ช่วงนี้แขกก็บ่มีจ้ะอันนี้แพรวาหยอด แบบว่าถ้าไล่ปุ๊บแพรวาก็สิหยอดบางเทื่อก็หยอดเป็นพันจังซี้นะพี่น้องจ๋าประมาณสิบมื้อแหละพี่น้องจ๋าเนี่ยที่หยอดมานี่ประมาณนั้นแหละเพราะว่า มันบ่ มันบ่มีแขกเฮาเฮาหยอดแต่ช่วงเวลาที่ว่าแขกมีนะพี่น้องเนาะ ก็อันนี้ก็ด้วยความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ มีมื้อนั้นเงินบ่มีติดกระเป๋าพอบาทเด้พี่น้องแพรวาก็เลยขอจ้ะ ขอนำ ขอเพิ่นให้ แขกคนเข้าเนาะจ้ะเนาะขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น มื้อนั้นแขกเข้าก็ มื้อมื้อนั้นแขกเข้า ค้างคืนสามชั่วคราวสี่จ้ะพี่น้องจ๋าค้างคืนก็คืนละสี่ร้อย สี่ สี่สามสิบสอง พันสองจ้ะมื้อนั้นบัดทีนี้ก็ชั่วคราวก็แปดร้อยเนาะพี่น้องเนาะแพรวาก็มาหยอดเบิดจ้ะพี่น้องจ๋า มีน้อยหยอดน้อยมีหลายหยอดหลายจ้ะเนี่ย ประมาณสิบมื้อจ้ะไล่ไล่อยู่ห้าพัน ห้าพันหกร้อยห้าสิบจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้มาคลิปนี้งัดกระปุกออมสินจ้ะบ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ๋าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดบักกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของสาวลาวพากินแพรวาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามา ติดตามใหม่ติดตามเก่าแล้วจ้ะเนาะเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้แพรวามาตลอดขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้อวดโอ้ว่าเจ้าของรวยจ้ะ บ่มีเงินดีๆจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อใดแขกเข้าก็จั่งได้หยอดจ้ะพี่น้องมื้อใดแขกบ่มีคือมื้อนี้ก็เบิดมื้อจ้ะแขกบ่มีจ้ะ อากาศมันเย็นมันหนาวพร้อมล่ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศน่าเสียตัวก็หล่อเนาะ <laughs> นะบรรยากาศน่าเสียตัวก็หล่อก็ยังมีคนมาเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบายจุ๊บๆจ้า บ๊ายบายจุ๊บๆจ้า